สบายดีทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้่าวสอนจะมาแจ้งให้ทุกคนได้หูเกี่ยวกับปั๊มที่ได้เปิดให้บริการในวันที่เาีมีทุนาปี2 0ง2นนี้เนาะทุกคนเนาะสะพาะปั๊มที่ว่าเป็นตัวแบบและก็เป็นตัวแทนของรัฐวิสาหกิจน้ำมันเสอร์ไฟเดอร์ทุกคนจะบอกเกี่ยวกับปั๊มปอตะทอหรือว่าปั๊มของบริษัทอื่นๆเนาะเพราะว่า่าวสอนเองกับกมีข้อมูลเกี่ยวกับปั๊มเ่านั้นเนาะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ทุกคนได้หู้แล้วก็ได้สามารถเลือกปั๊มททีีุ่่วาออออยูู่ใกลล้้้บบนนนนขขงงตเเเสด็ปมหั บางคนที่ว่ากําลังจะเดินทางไปเส้นทางไหนเส้นทางหนึ่งก็จะได้หู้ว่าเส้นทางที่ว่าเขาจะเดินทางผ่านไปนั้นมีปั๊มน้ํามันตัวใดบอ่อที่ว่าได้เปิดให้บริการกับเส็ดให้ทุกคนมีความสะดวกสบายในการเลือกเติมน้ํามันได้ตามความต้องการนะทุกคนเนาะสําหรับแขวงลวงพอบางและแข่งสญ,ญาบุรีเนาะแต่และแขวงนี่ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่2ปัมนะ๊มเนาะทุกคนเนาะซึ่งเขามาเริ่มกันที่ปั๊มทมิตกันเลยก็คือปัม๊มโฮมโพไซเมืองนาน ตั้งอยู่บ้านสี่มงคุณเมืองนานเนาะทุกคนเนาะจะมีแต่น้้ำมันกระสวนเนาะส่วนปั๊มที่สองนี่เป็นปั๊มโฮมโพไซส์องเนาะตั้งอยู่บ้านปลาภายัยเมืองนานกับเส้นเดียวกันเนาะจะมีแต่น้ำมันกระสวนเนาะทุกคนเนาะแล้วเขามาต่อกันที่ปั๊มที่ว่าอยู่ในแขวงไซยาบุรีเนาะก็จะมีแต่2สองปั๊มเส้น,สนเดียวกันเนาะปั๊มที่หนึ่งเป็นปั๊มนางบัวใสโคกทานาอยู่บ้านทานาเมืองไซยาบุรี ซึ่งจะมีแต่น้ำมันกระส่วนเส้นเดียวกันเนาะทุกคนเนาะและกับปั้มที่สองคือการเนานะปั๊มบุญโฮมนาซิงซึ่งตั้งอยู่บ้านนาซิงเมืองเพียงแขวงสญยบุรีเนาะก็จะมีแต่น้ำมันกระส่วนเนาะสำหรับข้อมูลของแขวงหลวงพอบางและก็แขวงสญยบุรีก็มีเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจสำหรับการทับซมเนาะทุกคนเนาะขอขอบใจ